แกงส้ม ไก่ทอด มาม่าเกาหลีจ้าวันนี้นะ หิวข้าวด้วยจ้ะเด้อไฟดับเพื่อนๆจ้าบ่เอิญว่าไฟดับด้วยจ้ะเด้อ ไฟดับก็เลยต้องได้กินมาม่าเกาหลีด้วยจ้ะเด้อ หิวแล้ว อือหือวันนี้เมนูเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ วันนี้นางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะอยู่ที่บ้านเด้อ ตอนนี้เพื่อนๆจ๋านางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะอยู่อยู่บ้านจ้ะ ไฟดับเพื่อนๆจ๋าพอไฟดับเสร็จปุ๊บที่นี่ตายซื่อหุงข้าวบ่ได้จะฮ้อนแห้งค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลย เหลือมาม่าเกาหลีห่อนึงแล้วจ้ะเด้อเหลือมาม่าเกาหลีห่อนึงแล้วเลย นี่จ้ามาม่าเกาหลีนะจ๊ะ มาม่าเกาหลีจ้าเผ็ดคูณสองจ้าเมนูนี้เราชอบมากมาม่านี่มากแห้งค่ะเพื่อนๆจ้าอร่อยอร่อยมากเอ้าลืมช้อนโอ้ตายแล้วเอาช้อนก่อน โอเค ช้อนส้อมมาแล้ว เมนูเช้านี้นะจ๊ะ ไก่ทอดจ้าไก่ทอดแล้วก็แกงส้มด้วยจ้ะเด้อแกงส้มเมื่อวานนี้นะ มันทำทำเยอะกินไม่หมด อือหือ แกงส้มไข่ปลา อือหือ แซ่บ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อน มันมืดๆไปไหม เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงก่อนนะ โอ้ยเฉียวเลย เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อน เอา อัดกระบอกขาดโอ้ตายสิ เดี๋ยวเรามีผักลวกด้วยเด้อผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกกินกับ มาม่าเกาหลีมันสิเข้าอยู่บ่หึ เข้าไม่เข้าก็ต้องลองดูเด้อ ชับ โอ้นี่ไง อ่ะลงไป เสร็จแล้วตะเกียบฉัน บักสิงโตอยากกินน้ำอีกแล้วบักสิงโต สิงโต เห็นไหมอ่ะ มีตั้งสามอย่างนะเธอ มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองแล้วก็ไก่ แล้วก็ผักลวกผักบุ้งลวกเด้อ ผักบุ้งลวก แดงจึ้งครึ่ง มื้อนี้คือร้อนแท้วะ วันนี้ วันนี้ โอ้โห อากาศ เพื่อนๆจ้า ร้อนมาก ไฟดับอีกต่างหาก อือหือ มา คำแรกเลย ขอมือนะ มือล้างแล้ว อือหือ แซ่บ อืม แมง เผ็ดเลย อือหือ ป้าตัว อืม อร่อย อืม ตามด้วย แกงส้ม แกงส้มไข่ปลา อ๋อ ห่อสีแดงนี่มันจะเผ็ดกว่าห่อสีดำเด้อ ห่อสีดำไม่เผ็ดเท่าไหร่ มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองป๊าด เฮ้ย อืม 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 เออว่ะ อันนี้เผ็ดจริง เผ็ดจริง เผ็ดอีดี ปัด ไก่ ปากกี่โท แสบปากเลยอ่ะ อืม อืม ผักบุ้งหลังบ้าน อืม เผ็ดอะ ข้าวก่อนเด้อ ห่อสีดำ แม่กินน้ำแม่ก็ว่าเผ็ดปัด คันแม่มาคันแม่ แม่ คันแม่สอนมาเจอห่อสีแดงเฮ้ยสิคัก มีซอสแล้วเคี่ยวหมากปลาแล้วบาง อู้ อันนี้เราไม่ได้เคี่ยวหมากด้วยปากเรายังเอาห่อนปากไหม ร้อนปากอ่ะ น้ำแกงส้ม ปากฉันเลอะเหรอ ขอดูหน่อย อู้ ปากบาน อือหือ ปาก เอาห่อนปากเลย ไข่ปลา มะละกอ อืม อืม โอ้ยมาม่ากับเผ็ดแกงส้มก็ฮ้อน โอ้ยตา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 ย มือ ไป อืมเผ็ดอ่ะ โอ้ย เอาห่อนปากเลย อืม ด้วย โอ้ย อันนี้ก็เผ็ด อันนี้ก็ฮ้อน อืม เผ็ดฮ้อนยุงกัดตายเสือ อืม เมนูนะจ๊ะเมนูนี้สุดยอดมาก ลองลอง ลองลองแบบว่าสื่อ สื่อมาลองกินแล้วเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆ มาเกาหลี สุดยอด เผ็ด เลยเพื่อนๆจ้าพยายามหัวเผ็ดบ่เผ็ดเด้อไปซื้อมาเด้อ อยู่ตามแบบบิ๊กซีโลตัสซั่นน่ะ บิ๊กซีโลตัสมีขาย คุ้ม เพื่อนๆจ้า ไม่ได้การละฉันเผ็ดมากเลยนะฉันจะไปกินน้ำเย็นก่อนนะ เผ็ดร้อน โอ้ย เพื่อนๆจ้ะ ข้าวเผ็ดต้องห่อน อืม ยุงกับกัดพร้อม ตายตายตาย แกงส้ม แกงส้มนี่ก็เบิดเดี๋ยวเป็นเมนูตอนเที่ยงจ้ะ อืมอืม โอ้ย แกงส้มกับแกงส้มฮ้อน แกงส้มฮ้อนแห้งเพื่อนๆจ้ะ ตายซะ อุ่นมากบางหันไหมมันฮ้อน อืมคำสุดท้ายเด้อนี่เด้อ คำสุดท้ายแล้วนะฉันจะไปแล้วฉันไปกินน้ำไม่ไหวแล้วฉันเผ็ดมาก เพื่อนๆเธอ ฉันไม่ไหวแล้วฉันจะไปกินน้ำ ฉันร้อนด้วย ร้อนปาก ยุงก็กัด ยุงกัดฉันฉันร้อนยุงกัด เพื่อน เผ็ดร้อน ยุงกัดมันช่างเข้าบรรยากาศเหลือเกินเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆจ้า บ่ไหวแล้วตอนนี้เผ็ดแห้งคักเพื่อนๆจ้าเดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตก่อนเด้อจ้าเด้อขออนุญาตไปกินน้ำไปกินน้ำก่อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแสบเอาฮ้อนปากแม่จ้ะเพื่อนๆขอตัวก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะจ๊ะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะจ๊ะโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้ะบ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ